เอาละค่ะ กลับมาดูดัชนีหุ้นไทยนะคะ กลับมายืนในแดนบวกแล้วนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกจุดห้าห้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ค่ะ CFTe,AISA ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฐกฤตค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นว่ายืนยันนะครับ เข้าสู่วันที่สามแล้ว วอลลุ่มก็หด
อืม
ดัชนีก็ซึมซึม ดูเหมือนจะแกว่งตัวลงด้วยนะ หรือว่าขึ้นลงในกรอบแคบๆ จะเป็นอย่างนี้นานไหมครับ ภาวะซบเซา
ผมคิดว่าดัชนีน่าจะแกว่งในกรอบไปจนถึงช่วงที่เหลือของสัปดาห์นะครับจุดสำคัญเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุดนะครับ หนึ่งสองสามศูนย์บวกลบตรงนั้นเนี่ยควรจะต้องรับให้อยู่นะหรือสมมติฉลับหลุดไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ควรทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือตรงเนี้ยนะระหว่างทางอาจจะ
อืม
error ได้นะแต่โซน
ค่ะ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุดเนี่ยมันเคยเป็นแนวต้านในการขึ้นของเซ็ตรอบเนี่ยพอรอบเนี่ยมันจะเป็นโซนแนวรับนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับที่สำคัญผมคิดว่าตรงนี้นะครับแล้วก็ต้านเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์นี้
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดก่อนนะครับเหตุผลที่มองแกว่งในกรอบเนี่ยก็คือผมว่าตลาดรอหลายเรื่องนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เนี่ยเฟด
ครับ
minute นะครับแล้วก็ประชุมแจ็คสันโฮวันศุกร์นะครับโดยเฉพาะการให้ความเห็นของประธานเฟดพาวเวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อ่าแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยถ้ามาดูเฉพาะวันนี้นะแรงกดดันเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นส่วนพลังงานเนี่ยมีแรงกดดันอย่างชิ้นส่วนก็โดนหุ้นในฝั่งของ
อืม
tech ต่างประเทศเนี่ยนะครับเมื่อวานในฝั่งของ
ค่ะ
NVIDIA ลงนะครับวันนี้เนี่ยบ้านเราก็
ค่ะ
อืม
คงมีจิตวิทยาลบตามส่วนน้ำมันนะครับที่ปรับลง sideway down ลงมาในกลุ่มพลังงานต้นน้ำก็น่าจะเป็นภาพของการกดแต่มันก็มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่หนุนนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นภาพของหุ้นนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงพวกโรงไฟฟ้าที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนลงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวพยุงนะก็เลยเป็นที่มาครับว่าเออตลาดเป็นภาพของการรอนะเลยมอง
อืม
sideway ครับก็แกว่งในกรอบ
อืม
ครับ จะรอไป นานไหม จะเป็นอย่างนี้นานไหม ก็กรอบจำกัดเนี่ย ดัชนีนะครับขึ้นลงในกรอบจำกัด
คิด ครับก็ผมว่าภาพของตัวหุ้นเนี่ยนะครับก็คงสัปดาห์นี้น่าจะไซด์เวย์นะครับส่วน
ค่ะ อืม
ครับ
สัปดาห์หน้ามีโอกาสที่แรงกดดันอาจจะยังมีนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
sideway ก็คือช่วงที่เหลือของเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามองไปสัปดาห์หน้าเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีในฝั่งของประเด็นเรื่องการเมืองภายในนะครับทั้งในฝั่ง
ค่ะ
ครับ
ของตัวศาลนะครับคดีคลิปเสียงของนายกนะครับคดีของคุณทักษิณนะครับอันนี้เนี่ยเอ่อ investor โดยปกติเวลามีอีเวนต์เรื่องการเมืองเนี่ยก็จะเป็นภาพของการ wait and see นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเออเรามองว่า
อืม
ไปจนถึงช่วงที่เหลือของปีนี้อ่ะขออภัย ช่วงที่เหลือของเดือนสิงหาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพ
ค่ะ
ครับ
ของการแกว่งตัวในกรอบนะครับแล้วถ้าเกิดผ่านอีเวนต์นี้ไปช่วงต้นเดือนอาจจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นครับ
อืม ครับ ครับคดีแพทองธารเนี่ยคือตัดสินยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันจะทำไปสู่หลังรู้ผลการตัดสินเนี่ยมันจะ
อืม
ครับ
ทำให้ตลาดหุ้นมันหลุดจากกรอบนี้แม้กรอบที่มันแกว่งตัวในในช่วงแคบๆขึ้นลงนะฮะหรือมูลค่าการซื้อขายที่ซบเซาบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไหมครับ
คิดว่า ครับคิดว่าภาพของเรื่องสำคัญเนี่ยคือเรื่องงบประมาณมากกว่านะครับโอเค
อืม
ภาพของตัวเสถียรภาพรัฐบาลอันนี้เป็นประเด็นที่ตลาดก็คงให้น้ำหนักนะครับแต่เรื่องสำคัญเนี่ยผมว่างบประมาณปีหกเก้าที่ผ่านขั้นสสแล้วก็อยู่ในการที่จะขั้นสวเนี่ยนะสมมติ
ค่ะ ค่ะ อืม
ภาพของการผลักดันมันเดินหน้าได้เนี่ยผมว่า upside ในฝั่งของ จี ดี พี ไทยหรือ downside ที่ก่อนหน้าตลาดกังวลว่าจะมาจากตัวพอยเรื่องการเมืองมันน่าจะลดลงนะครับผมเลยคิดว่า
ครับ
ภาพของตลาดเนี่ยโอเครอในฝั่งของเสถียรภาพการเมืองนะแต่ที่สำคัญผมอยากจะชวนมาดูว่าเอองบประมาณปีหกเก้าเนี่ยมันมีพัฒนาการเชิงบวกครับก็โดยปกติอย่างที่ได้เรียนไปว่าพอมีภาพของการตัดสินคดีใหญ่ๆเนี่ยนะครับตลาดก็จะเป็นภาพของการ
ค่ะ อืมค่ะ
wait and see แล้วครับเพราะว่า
อืม
ต้องยอมรับว่าหุ้นไทยขึ้นมาสองร้อยยี่สิบกว่าจุดเนี่ยนะครับถือว่ารับข่าวบวกมาเยอะแล้ว
อืม
ข่าวทั้งกนง.ลดดอกเบี้ยงบงบ quarter สองของตลาดเนี่ยนะครับกำไรตลาดประกาศออกมาแล้วครับมันขาดปัจจัยบวกในช่วงนี้ครับ
อืม
ครับงั้นช่วงนี้เนี่ยมันจะซึมๆอยู่อย่างน้อยก็ถึงจนถึงคดีการเมืองนะครับก็อีกหลายวันเชียวข้ามสัปดาห์เลยนักลงทุนจะทำตัวอย่างไรครับ
ครับ ผมว่าเป็นลักษณะคือแบ่งรับแบ่งสู้นะนะครับคือถ้า
ค่ะ
อืม
จะลงทุนเนี่ยอาจจะต้องไปเน้นกลุ่มที่มีปัจจัยบวกนะครับซึ่ง
ค่ะ
สิ่งที่เราประเมินเนี่ยนะครับผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่มีปัจจัยบวกก็คือเม็ดเงินไหลเข้านะครับเราเห็นตัวภาพของความชัดเจนเรื่องภาษีนำเข้าของไทยไปในช่วงก่อนหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ในขา
ค่ะ
ครับ
ของตัวอินเดียเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมานะคือล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลอินเดียเขาเริ่มออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่โดยการลดภาษีตัว
อืม ค่ะ
General Sales Tax นะครับหรือว่า จี เอส ที นะซึ่งตรงนี้มันก็จะกระตุ้นการบริโภคของเขาผมเลยคิดว่า
ค่ะ อืม
ช่วงเนี้ยถ้าจะลงทุนเนี่ยอาจจะเน้นตัวที่มีปัจจัยบวกก็อย่างเช่นธีมอินเดียที่ผมได้เรียนไปว่าเศรษฐกิจน่าจะดีจากการกระตุ้นของรัฐบาลเขา
ค่ะ
ธีมดอกเบี้ยขาลงนะครับธีมดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าสนใจและเป็นที่มาครับว่า
ค่ะ อืม
ถ้านักลงทุนที่กำไรกำไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะลดน้ำหนักนะครับตัวที่อยู่โซนบนแล้วก็มาหาตัวที่มีปัจจัยบวกอยู่โซนล่างนะซึ่งถ้ามองวันนี้อย่างหลักทรัพย์กรุงศรีเรามองสามตัวนะที่ดูน่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
สนใจอย่างเช่นโรงไฟฟ้าอย่างกัลฟ์นะครับราคาแก๊สลง
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าได้ประโยชน์จากขาต้นทุนแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยเรามอง
ค่ะ
ไอ วี แอล นะครับก็มองในฝั่งของ
ค่ะ
China Pay แล้วก็โรงไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งเราเพิ่ม จี พี เอส ซี เข้าไปด้วยครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
คุณฐกฤตเรื่องของปัจจัยการเมืองที่น่าจะ wait and see เนี่ยก็ส่งผลเรื่องของ fund flow ด้วยหรือเปล่าคะที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนชะลอการซื้อต่อเนื่องแล้วกลายมาเป็นขายถึงแม้ว่าจะขายไม่มากอะค่ะ
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งภาพของ fund flow เนี่ยเท่าที่ดูคือไหลออกตั้งแต่ประชุมกนง.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาพของตลาดเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ซื้อเข้ามาในช่วงก่อนหน้าด้วยพอมีเรื่องของงบที่ออกมาครบแล้วแล้วก็การเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
investor เนี่ยนะโดยเฉพาะต่างชาติอาจจะลดน้ำหนักออกไปหมายถึงขายออกไปช่วงสั้นนะเพราะว่าจริงๆถ้ามาดู
อืม ค่ะ
quarter to date เนี่ยยังเป็นภาพ
ค่ะ
net buy แต่โอเคระยะสั้นเนี่ยตอบรับข่าวบวกไปแล้วประกอบกับตอนนี้เนี่ยมุมมองของตัวดอลลาร์เนี่ยที่กลับมาแข็งเนี่ยอาจจะเห็นเงินไหลออกในช่วงสั้นได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มาที่ภาพรวมกำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาสสองนิดนึงนะคะ
อืม
ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะคุณฐกฤตคะ
คือผลประกอบการ quarter ที่สองเนี่ยนะครับถือว่าดูดีนะ
ค่ะ อืมค่ะ
คือกำไรตลาดเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยนะครับออกมาแถวๆ สามจุดสองห้า แสนล้านนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นระดับที่เห็นการเติบโต year on year Q on Q นะครับแต่ต้องเน้นย้ำว่ามันมาจากสามบริษัทนะครับก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
กัลฟ์นะครับโรงไฟฟ้าที่มีกำไรพิเศษปูนใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็การบินไทยที่กลับมาเทรดนะครับเลยทำให้กำไรเนี่ยออกมาโตค่อนข้างจะเด่นแต่ถ้าเกิดตัดสามบริษัทนี้ออกไปเนี่ยนะครับเป็นกำไรปกติเนี่ย
ค่ะ อืม
กำไรตลาดจะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองจุดห้า แสนล้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามาถอดตรงนี้ออกไปเนี่ยสองจุดห้า
อืม
แสนล้านเนี่ยจะทรงตัว year on year นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ drop Q on Q เล็กน้อยมันเลยเป็นที่มาว่า
อืม อืม
สองแสนห้าหมื่น ผมคิดว่าออกมาครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรตลาดตรงนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรของเราผมคิดว่าโอเคมองระยะถัดไปไตรมาสสามอาจจะเห็นการอ่อนตัวลงนะเพราะว่ามีทั้ง
ค่ะ
ทางกลุ่มแบงก์เนี่ยลดดอกเบี้ยนะครับธนาคารเนี่ยกนง.ลดดอกเบี้ยอันนี้อาจจะมีภาพของกำไรที่ชะลอลงแล้วก็เป็นช่วง
อืมค่ะ
low season นะครับของตัว
ค่ะ
กลุ่มท่องเที่ยวภาคบริการนะครับก็เลยเป็นที่มาโอเคพอเห็นภาพแบบนี้จริงๆกำไรออกมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
quarter สองครึ่งปีแรกเนี่ยผมคิดว่าประมาณการกำไรเรายังไว้ที่เดิมก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะโดยภาพรวมก็คือ
อืม
in line กับที่ตลาดคาดครับแล้วก็เราคาดด้วย
อืม ค่ะ แล้วไตรมาสสามเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นเรื่องของผลกระทบของ tariff ด้วยแล้วใช่ไหมคะ คุณฐกฤตคะ
ใช่ครับ
อืม
quarter ที่สามเนี่ยจะมีผลกระทบจากประเด็นภาษีนำเข้าใน rate สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยเนี่ยถูกเก็บนะครับโอเคเป็น
ค่ะ
rate level ที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับหลายประเทศแล้วก็ใกล้เคียงกับกลุ่มภูมิภาคแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
rate ภาษีถือว่าสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะมีในขาของส่งออกนะส่งออกอันนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ต้องเริ่มระมัดระวังกันแล้วอะนะคะสำหรับกลุ่มส่งออกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ดูดูสรุปแล้วก็คือว่าช่วงนี้ถ้าไม่ทำอะไรได้ก็ดีนะ <laughs> รอจนกว่าจะมีความชัดเจน ขอบคุณมากครับคุณฐกฤตครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะกลับ
เอาดูตลาดล่าสุดเป็นยังไง
ค่ะ กลับมาดูนะคะสำหรับดัชนีหุ้นไทยก็พยายามยืนอยู่ในแดนบวกนะคะคุณสุนันท์แต่ว่าล่าสุดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า จุดนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดแปดห้า จุดมูลค่าการซื้อขาย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะอันดับที่หนึ่งการบินไทยค่ะบวกขึ้นมาสิบสตางค์ที่ สิบสี่บาทสิบสตางค์อันดับที่สอง เค-Bank ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับที่สาม ซี พี ออล ค่ะบวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท อันดับที่สี่วันนี้เดลต้าลงไป สองบาทห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทห้าสิบ แล้วก็อันดับที่ห้า ปตทนะคะบวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ที่ สามสิบสอง บาทค่ะ
ครับ ใครมีธุระป่าปัง
ค่ะ
อะไรที่ไหนก็ไปทำกันก่อนนะครับ
ค่ะ
มีเวลาให้ปลีกวิเวกจากตลาดหุ้นไป เจ็ดแปดวันนะครับ
ค่ะ
นั่นนะรอเลยคดีอุ้งอิงจบเมื่อไหร่นะ นะศุกร์นี้ได้รู้หมู่รู้จักเลย
ค่ะ
ตลาดคงจะมีความคึกคักขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็สัปดาห์นี้นี่มองยาวไปถึงสัปดาห์หน้าเพื่อให้เพื่อนนักลงทุนทำใจไว้นะครับ
สัปดาห์หน้าศุกร์ที่ยี่สิบเก้า ค่ะ
ว่าเราแปลงร่างเป็นนักสังเกตการณ์ ถอยออกจากตลาดไปดูข้างนอกชั่วคราวครับ
ค่ะหรือว่าถ้าคันไม้คันมือก็อย่างที่คุณฐกฤตบอกแบ่งรับแบ่งสู้นะคะแล้วก็ดูหุ้นที่พอมีปัจจัยบวกเข้ามานะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคุยคุยหุ้นนะคะเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ